ผมเป็นรอปภกะดึกที่นี่ได้แค่ไม่กี่วัน ทุกอย่างก็ดูปกติดี จนกระทั่งคืนนั้น ตอนตีสองกว่าๆ ผมเดินตรวจตามปกติ เงียบสงัด ลมพัดวูบวูบ หน้าขนลุก แล้วก็ได้ยิน เสียงกระซิบแผ่วเบา สมชาย สมชาย ผมหยุดเดิน หันซ้ายหันขวา ไม่มีใคร ผมคิดว่าหูฝาด แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก สมชาย มาหาหน่อย คราวนี้ชัดเจน ผมขนลุกซู่ มันเรียกชื่อผม ใครน่ะ ใครอยู่ตรงนั้น ผมตะโกนออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบ มีแต่ความเงียบที่น่าอึดอัด ผมรีบเดินเร็วๆ กลับไปที่ป้อมยาม เปิดไฟให้สว่างจ้า นั่งไม่ติด รุ่งเช้า ผมถามรอปภรุ่นพี่ เขาหัวเราะ โดนทักแล้วเหรอ ที่นี่มีเรื่องเล่าเยอะ เสียงเรียกชื่อน่ะ เรื่องปกติ ผีแถวนี้เขาชอบทักทายคนใหม่ๆ แล้วต้องทำยังไง ผมถามเสียงสั่น ไม่ต้องสนใจ ทำงานไปตามปกติ เดี๋ยวเขาก็เลิกเรียกเอง รุ่นพี่ตอบ แต่หลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่ได้ยินเสียงเรียกชื่ออีกเลย จนกระทั่งผมลาออก เพราะทนบรรยากาศวังเวงที่นี่ไม่ไหวจริงๆ